สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดี
สวัสดีครับ ผมนายอานนท์ตันติดำรงกุล นายกเทศมนตรีเมืองสมุทรสงคราม มีความยินดีนะครับที่ได้พบปะกับพี่น้องประชาชนทางรายการเทศบาลของประชาชนในวันนี้ ซึ่งสัปดาห์นี้จะเข้าสู่เทศกาลเฉลิมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ พุทธศักราช 2569 ในนามของเทศบาลเมืองสมุทรสงคราม ผมขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยว เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ 2569 ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง พระสงฆ์พระสามเณรจำนวน 100 รูปในวันพฤหัสที่ 1 มกราคม 2569 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ บริเวณลานที่จอดรถวัดเพชรสมุทรวรวิหาร โดยผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธี 1 มกราคม 2569 แต่งกายด้วยชุดผ้าไทย หรือชุดสุภาพไว้ทุกข์ ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ สุดท้ายนี้ช่วงนี้อากาศเย็นนะฮะผมขอฝากให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนรักษาสุขภาพ เพื่อให้ทุกท่านมีความสุขกายสบายใจไร้โรคไร้ภัย ไร้เจ็บไร้จนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีวันปีใหม่เธอ